สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับรายการเหมือนกูรูอะนะครับก็แน่นอนว่าห่างหายกันไม่นานกับรายการนี้เนาะตั้งแต่คลิปแรกนะครับที่ผมได้รีวิวหนังสือทุกสำนักพิมพ์ไปนะครับว่าเออกระดาษเป็นยังไงหนังสือเป็นยังไงเนาะก็ผลตอบรับออกมาดีครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับก็แน่นอนว่าในคลิปนั้นเนี่ยถ้าใครได้ดูเนี่ยผมก็เคยได้บอกไปแล้วว่าคลิปต่อๆไปเนี่ยที่ผมจะทำเนี่ยมันจะเป็นคลิปอะไรนะครับซึ่งที่ผมบอกจะทำในคลิปนั้นก็คืออยากลองสั่งหนังสือของทุกสำนักพิมพ์แบบออนไลน์ดูว่าเฮ้ยเวลาขนส่งเนี่ยขนส่งดีไหมการจัดส่งเป็นยังไงนะครับก็แน่นอนนะครับดังนั้นในคลิปนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้ทำคอนเทนต์นั้นนะครับเนื่องจากมันมีหลายๆปัจจัยที่ผมรู้สึกว่ามันยังไม่พร้อมปัจจัยแรกๆเลยก็คือปัจจัยเงินนั่นเองเลยครับคือผมไม่ชอบซื้อหนังสือแบบเป็นทีละเล่มอะเล่มเดียวเล่มหนึ่งเล่มสองเนี่ยผมชอบซื้อทีนึงก็แบบเออห้าเล่มหกเล่มซึ่งทุกสำนักพิมพ์เท่าที่ผมจะซื้อแม่งก็แบบโอ้โหเงินนี่ก็เสียหลายบาทนะครับและล่าสุดเพิ่งโดนหนังสือไปประมาณพันกว่าบาทก็โอ้ชิเป่งนะครับก็เลยทำไม่ได้สักทีผมก็เลยว่าเออปรับก่อนนะครับอีกอย่างหนึ่งผมก็อยากให้รายการนี้มันเป็นรายการเกี่ยวกับการทำการทดลองเกี่ยวกับหนังสืออยู่แล้วด้วยนะครับทำอะไรเกี่ยวกับหนังสือให้เยอะขึ้นนอกจากที่เราจะมารีวิวแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเราอยากจะทำในส่วนของคำว่าการดูแลรักษาด้วยนะครับก็แน่นอนว่าหนังสือเนี่ยมันเป็นอะไรที่หลายคนก็มีเป็นงานอดิเรกถูกไหมแต่บางคนมันก็ไม่ได้รู้สึกถึงความแบบต้องดูแลรักษาหนังสืออะเข้าใจใช่ไหมคือหนังสือเนี่ยมันก็มันเป็นของที่ราคาไม่แพงคนก็เลยรู้สึกไม่ใส่ใจนะในความรู้สึกผมของบางคนเนาะแต่แน่นอนว่าอย่างคนที่ชอบหนังสืออย่างผมเนี่ยมันก็ต้องใส่ใจพิเศษนะครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้ดูแลหรอกเอาจริงแต่แน่นอนว่าบางครั้งเนี่ยถ้ามันเกิดอุบัติเหตุเกิดปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะสามารถแก้ไขได้นะครับเพราะหนังสือแน่นอนว่าสมมติมีปัญหาเนี่ยมันไม่สามารถไปเคลมได้ถูกไหมมันไม่ใช่แบบของอิเล็กทรอนิกส์ที่แบบมีปัญหาเฮ้ยเอาไปเคลมร้านได้แต่แบบหนังสืออ่ะมันมีปัญหาปุ๊บมีอยู่สองอย่างคือซื้อใหม่หรือจะซ่อมซึ่งแน่นอนเลยครับผมก็เลยอยากจะช่วยในแนวทางการประหยัดละกันซึ่งมันก็เป็นความรู้เพิ่มเติมของผมด้วยในการเป็น research อะไรพวกนี้นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาอยู่ในคอนเทนต์ที่ว่าคืนชีพหนังสือเปียกนั่นเองนะครับถ้าหนังสือเปียกเนี่ยเราจะสามารถทำยังไงให้มันกลับมาใช้งานได้นะครับซึ่งแน่นอนว่าวันนี้เรามาในรูปแบบของคำว่าทดสอบนั่นเองซึ่งทดสอบก็คือผมทำไปแล้วเรียบร้อยอันนี้คือมีอันเวอร์ชันเสร็จแล้วนะครับของหนังสือเปียกแต่แน่นอนว่ามันก็ต้องทำให้ดูนะว่าต้องทำยังไงนะครับคือผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมต้องขอบคุณข้อมูลนะครับจากเว็บไซต์บ้านและสวนนะครับเขามีคอนเทนต์เขียนเป็นบล็อกไว้เกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับวิธีการหนังสือเปียกแก้ไขได้นะครับมันเป็นหัวข้อประมาณนี้ซึ่งผมก็ลองไปอ่านดูแล้วก็เออน่าสนใจที่จะลองทดลองทำคือผมเคยเห็นมาตั้งนานแล้วคือเคยเห็นมาคร่าวๆมาครั้งหนึ่งแต่ไม่น่าใช่บ้านและสวนนะแต่ผมก็ไป research หาเพิ่มนะครับว่าเออที่ไหนมีเขียนคอนเทนต์นี้มั่งก็สรุปก็คือบ้านและสวนเนี่ยเขามีครบองค์ประกอบเลยซึ่งวิธีการที่เขาเขียนไว้ในบล็อกเนี่ยมันจะมีสามแบ่งเป็นสามหัวข้อใหญ่ๆนะครับคือหนึ่งหนังสือเปียกน้อยสองเปียกปานกลางแล้วก็สามเปียกโชกนะครับซึ่งผมทำแค่สองวิธีแรกนะวิธีที่สามเนี่ยผมไม่ได้ทำเพราะว่าหนึ่งหนังสือมันเปียกเกินแล้ววิธีการมันยุ่งยากนะครับดังนั้นผมเลยขอ cancel ไปแต่ผมว่า ถ้าใครเปียกแบบนั้นจริงๆเนี่ยก็สามารถทดลองทำได้เนาะก็เป็นทางแก้ที่ดี ซึ่งก็จะมาสอนกันนะครับ ซึ่งในวันนี้หนังสือที่เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยผมจะทำการทดลองให้ดูก่อนทำให้ดูคร่าวๆนะครับว่าวิธีการทำงานเนี่ยมันต้องทำยังไง ซึ่งหนังสือที่ผมจะมาทำก็มีสองเล่มนี้ครับทำไมถึงต้องเป็นสองเล่มนี้เนาะเพราะว่าผมซื้อซ้ำมานะครับมีหนังสือที่ซื้อซ้ำมาของสองเล่มนี้นั่นเองผมก็เลยเอาหนังสือที่ซื้อซ้ำเนี่ยไปทำการเปียกแล้วก็ทดลองการแก้ไขดูว่าเฮ้ยมันแก้ไขได้จริงไหมหนังสือจะงอไหมหนังสือจะอะไรไหมนะครับก็ทดลองมาแล้ว ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์พร้อมกันเนาะว่าเป็นยังไง ก็โอเคครับเรามาเริ่มที่ขั้นตอนแรกคือหนังสือเปียกน้อยก่อนผมจะสอนวิธีการทำเนาะหนังสือเปียกน้อยนะครับก็วิธีการแก้ปัญหาเวลามีน้ำเปียกนะครับ ก็เราต้องมีอุปกรณ์ก่อนชะดะชุบฟุบเรียบร้อย นี่คือผ้าครับแน่นอนว่าทุกคนต้องมีผ้าแน่นอน แต่ถ้าไม่มีนะครับสามารถใช้ทิชชู่ได้ สมมติเป็นเกิดอุบัติเหตุจริงข้างนอกเนี่ยไม่มีไม่มีผ้าเช็ดหน้า ก็สามารถหากระดาษทิชชู่เช็ดได้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเวลาน้ำเปียกนะครับ สมมติว่าเรากินน้ำน้ำพุ่งออกมาอย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถใช้วิธีการก็คือนะครับนำผ้าเนี่ยมาซับก่อน สมมติหน้านี้นะครับที่ผมกางอยู่แล้วเนี่ยมันเปียกนะครับ ผมก็ทำการซับมันออกซับในที่นี้คือยังไงเนี่ยครับมันคือการเอากระดาษเอาผ้าเนี่ยพยายามให้เรารู้สึกว่าเออมันคือการแบบกดน้ำอ่ะกดเข้าไปแล้วก็แบบให้เหมือนผ้ามันดูดน้ำออกมาเข้าใจภาพใช่ไหมก็คือเช็ดน้ำปกติแต่อย่าถูห้ามถูนะครับห้ามแบบอย่างเงี้ยสแครชแต่ให้เราแบบตบตบตบมันอะทำไมถึงห้ามถูเพราะว่าถ้าเราถูเนี่ยมันจะทำให้เกิดการที่ว่ากระดาษขาดได้ง่ายผมว่าหลายๆคนเคยเป็นเนาะซึ่งแน่นอนว่าเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องนะครับดังนั้นเราต้องนำมาซับพอซับให้ไม่ต้องถึงขั้นว่าแห้งเพราะไงเราซับแห้งไม่ได้อยู่แล้วแต่เราซับไม่ให้น้ำมันเจิ่งนองไปหน้าอื่นนะครับพอเราทำเสร็จปุ๊บนะครับก็ให้ปิดหนังสือนะครับแล้วก็หาถุงซิปล็อกแน่นอนว่าผมว่าทุกบ้านน่าจะพอมีนะถ้าไม่มีผมก็แนะนำเป็นถุงพลาสติกหรือถุงอะไรก็ได้ที่แบบเรารู้สึกว่าคลุมหนังสือได้นะครับแล้วซีลให้มันดีอะซีลเก็บมุมเก็บอะไรให้มันเรียบนะครับผมรู้สึกว่าการเอาหนังสือเข้าไปเพียวๆไม่รู้ว่าได้ไหมนะแต่ผมก็คิดว่าควรหาอะไรหุ้มชิลปกป้องมันไว้เนาะพอทำเสร็จปุ๊บนะครับเราซีลเราปิดซิปล็อกเสร็จแล้วเนี่ยถ้าก็ให้เรานำนะครับเข้าตู้เย็นไปเข้าช่อง freeze นะครับแช่เป็นเวลาหนึ่งวันนะครับมันก็จะอร่อยทุยไม่ใช่นะครับมันก็จะออกมาในรูปเรียบที่ดีและเหมือนใหม่นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่าจะเหมือนใหม่จริงไหมหรือโอเคแค่ไหนนะครับก็นี่เป็นขั้นตอนง่ายๆคือวิธีแรกคือน้ำเปียกน้อยนั่นเองต่อมาครับผมมาเริ่มด้วย back cover เล่มแปดนะครับ back cover เล่มแปดเนี่ยผมทำในเวอร์ชันเปียกปานกลางนะครับก็เปียกในระดับหนึ่งซึ่งขั้นตอนก็เหมือนเดิมนะครับการปฐมพยาบาลขั้นแรกของการหนังสือเปียกอย่างแรกเลยคือหาผ้ามาซับครับก็ซับเหมือนเดิมนะครับให้รู้สึกว่าเออกระดาษมันเราดูดน้ำแล้วก็พยายามดูนะครับว่ามันเปียกถึงหน้าอื่นไหมถ้ามันเปียกเกินเลยหน้าอื่นเนี่ยเราก็ซับหน้าอื่นด้วยนะครับให้กำลังดีพอโอเคแล้วเนี่ยเราก็ต้องใช้อุปกรณ์นี้ครับอันนี้เป็นวิธีที่น่าจะทำข้างนอกลำบากแต่ก็แน่นอนว่าขั้นแรกควรที่จะเช็ดก่อนเนาะแต่ถ้าเปียกที่บ้านเนี่ยก็แน่นอนว่าหาเจ้านี่เลยครับแป้งแต่ตามหลักที่เขาเขียนเนี่ยเขาให้เอาแป้งเด็กนะครับแป้งแคร์เพราะแป้งเด็กเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะนุ่มกว่ามันจะมีความนุ่มมันจะนั่นแหละมันคือแป้งเด็กอะเนาะมันต้องกันแบบสารแพ้นู่นนี่นั่นนะครับซึ่งแป้งเย็นตังหวิงนี้ได้ไหมก็เอาจริงมันมีสำหรับผมนะผมผมก็รู้สึกว่านุ่มนะครับแต่แน่นอนว่ามันก็มีความแน่นกว่าแต่ใช้แทนกันได้น่าจะใช้แทนกันได้แหละเดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวลองดูผมก็ใช้แป้งตรางูนี่แหละทาแป้งหน่อยก็ได้วะก็นั่นแหละนะครับนำมาเหยาะเหยาะเหยาะ แป้งนำแป้งนะครับมาเนี่ยใส่หนังสือนะครับหน้าที่เปียก ที่เราซับแล้วแล้วก็ลูบช้าๆนะครับเอามือเนี่ยลูบหนังสือช้าๆนะครับแบบลูบให้ทั่วทุกหน้าที่เปียกนะครับพอเสร็จขั้นตอนก็ปิดหนังสือแล้วก็นำหาของหนักๆนะครับมาทับหนังสือนั่นเองอย่างผมเนี่ยวิธีการตอนนั้นเนี่ยผมก็นำหนังสือเล่มนี้นะครับไปเนี่ยไปซ้อนกับหนังสือที่มันเป็นแนวนอนที่ผมแบบมีเล่มตั้งอยู่สูงๆเนี่ยมันจะหนักผมก็ไปซ้อนล่างสุดนะครับมันก็จะเออบีบเป็นรูปเล่มสวยงามก็ประมาณนี้กับขั้นตอนนี้นะครับแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายครับกับหนังสือแนวเปียกโชกนะครับซึ่งผมไม่ได้ทดลองนะแต่นี่ผมจะเอาหนังสือมาทำให้ดูคร่าวๆสิ่งที่คุณต้องเตรียมพร้อมสำหรับอันนี้แหละอย่างแรกเลยคือหนึ่งกระดาษขาวในที่นี้ผมขอเอากระดาษที่เล็กหน่อยนะครับมันเป็นกระดาษวาดรูปที่ผมตัดไว้วิธีการเนี่ยก็คือการนำหนังสือนะครับมาตั้ง และกางออกนะครับหนังสือสมมติว่าเปียกแล้วนะเราเปียกแล้วโชกแล้วตอนเนี้ยเราก็นี่ครับแงะออกมากางออกมาเท่าที่กางได้นะจับมันกางโดยที่ต้องมีกระดาษนะครับรองอยู่นี่ อย่างนี้ เราก็ให้มันกางออกนะครับให้ขี้แบบให้หนังสือเนี่ยมันไม่กระจุกเป็นก้อนทิ้งไว้เพื่อให้น้ำที่มันถูกเกาะเกาะตามกระดาษเนี่ยซึมลงเข้าสู่กระดาษที่เรารองไว้นะครับพอเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มหมาดแล้วมันเริ่มแห้งแล้วเนี่ยเสร็จปุ๊บเราก็ทำการเนี่ยเอากระดาษเนี่ยเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับสามารถใช้งานซ้ำได้หรือยังไงก็แล้วแต่กันไปนะก็นำกระดาษแผ่นใหม่ครับกระดาษขาวเหมือนกันอันนี้เนื่องจากผมเอาหนังสือที่มันใหญ่เกินเนาะดังนั้นมันเลยจะแบบดูไม่ค่อยสมส่วนแต่แน่นอนว่าถ้าคุณมี เอ สี่ ก็ใช้ เอ สี่ เลยครับถ้าเป็นหนังสือใหญ่นะสอดเข้าไปที่หน้าปกกระดาษก่อนปกหน้าปกหลังก่อนนะครับทำการสอดไปเพื่อให้กระดาษตัวนี้มันซับน้ำพอเราทำตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับก็ต่อด้วยนับนะครับประมาณ สิบถึงยี่สิบ หน้านะครับเว้นห่างกันก็สมมุตินี่อ่ะผมขอคาดเดาอ่ะประมาณนี้ประมาณยี่สิบหน้าผมก็สอดกระดาษแผ่นใหม่เข้าไปเสร็จปุ๊บอีกยี่สิบหน้าผมก็สอดแผ่นใหม่เข้าไปนะครับประมาณนี้ทำให้ครบจนจบเล่มนะครับแบ่งให้มันเออยี่สิบหน้าถึงสามสิบหน้าแบ่งให้มันครบครบเฉลี่ยเฉลี่ยกันใช้กระดาษจนครบนะครับแปะหมดเสร็จปุ๊บนะครับรอทั้งหมดสามสิบนาทีครับนำกระดาษทั้งหมดที่คุณใส่เข้าไปเนี่ยเปลี่ยนเอาชุดใหม่เข้ามาใส่แทนนะครับวนไปอย่างเงี้ยจนกว่าจะรู้สึกว่าหนังสือเริ่มแห้งนะครับก็ประมาณนี้ผมไม่รู้ว่าวิธีนี้มันจะสามารถป้องกันหนังสือเปียกได้แค่ไหนหรือสามารถช่วยคืนชีพได้แค่ไหนเพราะว่าผมไม่อยากทดลองมันเป็นอะไรที่เสี่ยงแล้วบวกกับว่าอืมมันมันเสี่ยงจริงๆอะแหละนะครับเลยไม่อยากลองเนาะแต่แน่นอนว่าผมรู้สึกว่าไอ้วิธีการทั้งสามวิธีเนี่ยเราสามารถ adapt มาทำงานร่วมกันได้อย่างไอ้วิธีที่หนึ่งกับวิธีที่สองเนี่ยผมคิดว่าสมมติใครที่หนังสือเปียกอยากรีบกลับมาอ่านก็ลองเอาวิธีที่หนึ่งไปใช้ได้มันน่าจะเร็วกว่าอยู่แล้วแต่ถ้าใครที่แบบว่าเอ้ยอยากให้หนังสือมันแบบมาช้าๆหรือไม่มีตู้เย็นหรือไม่มีช่องฟรีซเป็นเด็กหอเงี้ยไม่มีตู้เย็นไม่มีช่องฟรีซอะไรอย่างงี้ก็สามารถใช้วิธีที่สองเลยก็ได้ไม่จำเป็นต้องใช้วิธีที่หนึ่งนะครับถ้าหนังสือเปียกเล็กน้อยเนี่ยก็อดทนหน่อยก็รอแล้วก็ทับไว้แล้วก็วิธีที่สามเนี่ยผมคิดว่าเราสามารถไปเบิ้ลกับวิธีที่หนึ่งกับวิธีที่สองได้โดยการที่โอเคพอเราทำขั้นตอนเนี้ยจนเริ่มรู้สึกว่าแห้งแล้วแล้วก็โอเคหาแป้งมาทาให้ทั่วหรือ ทับแม่งแล้วแช่ตู้เย็นเลยนะครับผมคิดว่าหน้าหนังสือน่าจะแห้งก็นี่เป็นขั้นตอนหลักๆสามวิธีนะครับที่สามารถไปแก้ไขได้สำหรับใครที่อาจจะมึนงงผมก็แนะนำให้ไปอ่านที่เว็บเขาเลยก็ได้เนาะบ้านและสวนนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ให้ด้านล่างก็ขอบคุณสำหรับเว็บบ้านและสวนเนาะที่ให้ข้อมูลดีๆในการใช้งานผมคิดว่าเขาเข้าใจง่ายดีมีรูปภาพประกอบนะครับอ่านแล้วก็เข้าใจง่ายอ่ะพูดไปแล้วแต่เราไม่เห็นผลลัพธ์เรามาลองดูผลลัพธ์เลยดีกว่านะครับสำหรับวิธีที่หนึ่งกับวิธีที่สองขอเบิกตัวหนังสือทดานี่คือหนังสือทั้งสองเล่มที่ผมไปทำการแก้ไขดูแลมาแล้วเรียบร้อยนะครับเรามาเริ่มกันที่ Baby Step เนาะที่เป็นเล่มเปียกน้อยนี่ผมไม่มีถุงซิปล็อกผมเลยเอาถุงพลาสติกห่ออาหารนี่แหละห่อครับนะครับเนี่ยปิดประมาณนี้ซีลให้อากาศมันน้อยที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วผมก็นำการไปแช่ช่องฟรีซนะครับเดี๋ยวผมจะถ่าย insert ให้ดูนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงแต่ตอนนี้เปิดให้ดูเพียวๆก่อนผมทำการ mark ไว้แล้วครับว่าหน้าไหนแล้วต้องบอกก่อนเลยว่าเล่มนี้ผมทำสองครั้งคือมีครั้งหนึ่งจะถ่ายแล้วแต่ว่าเอ้ยพลาดนะครับภาพวันแล้วก็แบบเอ้ยผมไม่ได้ถ่ายรูปอันนี้ไว้ด้วยนะครับลืมถ่ายหลายๆอย่างเลยลืมถ่ายตอนเปียกน้ำให้ดูด้วยว่ามันเปียกน้ำแค่ไหนนะครับดังนั้นผมก็เลยเออทำใหม่นะครับก็เดี๋ยวดูรูปเปียกน้ำก่อนแล้วกันเนาะนี่คือภาพที่เปียกน้ำครับอันนี้ผมขอให้ดูอันแรกก่อนนี่คือหน้าที่ผมทำเปียกน้ำไปครั้งแรกที่ผมไม่ได้ถ่ายรูปไว้นะครับ ไม่รู้สึกเลยลองรู้สึกว่าไม่รู้สึกเลยจริงๆมันจะรู้สึกว่ามีหนังสือพองๆเป็นบางจุดแต่มันไม่รู้สึกว่ากระดาษมันขนาดนั้นอ่ะเฮ้ยแต่กระดาษก็เป็นคลื่นอยู่นะหรือผมทับกระดาษด้วยแหละเนี่ยเห็นไหมมันจะมีความเป็นคลื่นๆหน่อยนะครับแต่ผมว่าถ้าเราไปทับเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะหายหน้านี้น่าจะเป็นหน้านี้แหละอืมนี่ครับเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปถ่าย insert ให้ดูเนาะ นี่ อันเนี้ยบอกเลยว่าอันเนี้ยไม่เห็นถึงความแบบแตกต่างผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเห็นความแตกต่างเลยหนังสือกระดาษยังเรียบนะครับพองเล็กน้อยแต่เรียบเรียบมากถ้าให้เทียบกับแบบใช่ถ้าเทียบกับอันแรกผมว่าอันแรกเนี่ยมันอาจจะด้วยเหตุการณ์อุบัติเหตุหลายอย่างการพับการขยี้ของผมในตอนแรกที่ทำไม่ค่อยเป็นอ่ะมันเลยทำให้กระดาษเนี่ยมันมีความพองนะครับซึ่งผมต้องยอมรับว่าเฮ้ยมันใช้ได้นะอันนี้ดีเลยดูออกยากว่าเป็นหนังสือเปียกนะว่าเป็นอะไรที่ใช้ได้ก็ต่อมากับ Black Cover นะครับน่าจะอันนี้ใช่ไหมว่าอันที่เปียกโอเคอย่างแรกเลยคือหนึ่งมันขาวแป้งอยู่มันขาวแป้งอยู่อ่ะดูนะครับหน้าเจ็ดสิบสองนี่ขาวแป้งแล้วก็ซึมไปหน้าเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่อะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ผมบีบไม่เยอะนะขอดูสิงอเล็กน้อยครับมีการงอเล็กน้อยแต่ต้องยอมรับว่าเปียกปานกลางนะงอเล็กน้อยนะว่าเป็นเรื่องที่ดีนะไม่แย่มันจะยังมีความจางของแป้งอย่างที่เราเห็นแน่นอนนะครับแต่สำหรับผมผมมองว่ามันใช้ได้นะยังมีความแบบโอเคอยู่อะกระดาษยังโอเคอยู่นะครับขนมันยังใช้ได้อยู่เดี๋ยวถ่ายภาพให้ดูก็เดี๋ยวให้ดูอินเสิร์ตละเอียดละเอียดกันอีกทีเนาะโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคครับหลังดู insert เสร็จแล้วก็ทุกท่านเห็นความแตกต่างไหมครับว่ามันที่เราจะเห็นง่ายๆคือไอ้เรื่องของเกลียวคลื่นนะครับที่ยังติดหนังสืออยู่แต่แน่นอนว่ามันก็ทำได้น้อยแล้วก็บวกกับว่าถ้าทุกท่านเอาหนังสือไปทับเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่วิธีการพวกนี้เนี่ยก็เป็นวิธีการที่ดีนะครับที่สามารถช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถแก้ปัญหาหนังสือเปียกได้ซึ่งผมคิดว่าวิธีแบบนี้เป็นวิธีการที่ดีอย่างมากสุดถ้าเป็นสมัยก่อนมัธยมผมก็คิดว่ามันคุ้มค่าที่จะทำเพราะว่าผมคิดว่าเด็กๆหลายๆคนเนี่ยไปเรียนก็หนังสือใส่กระเป๋าใช่ไหมสมุดใส่กระเป๋าซึ่งแน่นอนว่าถ้าวันไหนฝนตกโชคไม่ดีนะครับเปียกทั้งกระเป๋าก็เรียบร้อยหนังสือบางเล่มก็เปียกซึ่งวิธีการพวกนี้ก็ดีที่จะคอยแก้ปัญหาเพราะว่าหนังสือหรือสมุดเนี่ยมันหมึกซึมเอยทั้งเรื่องของกระดาษแบบที่งอโค้งจนน่าเกลียดเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีถูกไหมซึ่งวิธีการพวกนี้ก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยมีหนังสือที่กลับมาเป็นรูปแบบเกือบเดิมได้แต่แน่นอนว่าของที่มันมันโดนมันเจอปัญหาอุบัติเหตุไปแล้วเนี่ยมันไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิมได้แล้วครับแต่มันก็ยังสามารถเยียวยาเราได้ซึ่งนี่ก็เป็นคอนเทนต์หลักๆของคลิปนี้เนาะก็ขอขอบคุณเหมือนเดิมขอขอบคุณข้อมูลของเว็บบ้านและสวนนะครับที่ผมรู้สึกว่าเออมันน่าสนใจอ่านง่ายเข้าใจง่ายสำหรับใครที่อาจจะฟังผมไม่เข้าใจไม่เห็นภาพไปลองดูในเว็บบ้านและสวนได้เลยครับไม่ได้สปอนเซอร์ไม่ได้อะไรนะแต่ขอบคุณข้อมูลจริงผมรู้สึกว่าไอ้ของแบบเนี้ยทำบล็อกออกมาดีเนี่ยมันทำให้เราแบบเพราะผมรู้สึกว่าบางอันข้อความหรือกระดาษหรือบล็อกด้านหลังเว็บเนี่ยมันอ่านยากมันมีแบบแสงที่มันไม่ถูกกับสายตาเราเนี่ยมันทำให้เราอ่านไม่เข้าใจนะครับซึ่งเว็บนี้ดีเขามีรูปประกอบให้เราแบบใครที่สมาธิสั้นอย่างผมเนี่ยเป็นคนแบบสมาธิไม่ค่อยดีก็ดูรูปก็ได้ เอ้ย มันทำยังไงวะ แล้วค่อยไปอ่านรายละเอียด ซึ่งดีครับ ก็ขอขอบคุณมากจริง ก็ในคลิปนี้นะครับ เหมือนกูรูอะนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในคลิปต่อไปก็อยากทำประมาณนี้ต่อ การวิธีการดูแลรักษาหนังสือ การจัดหนังสือหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็จะเริ่มเริ่มทำไป เอาจริงคลิปหน้าน่าทำจัดจัดชั้นหนังสือเนาะ เพราะว่าเนี้ยหนังสือเริ่มเต็มแล้ว เดี๋ยวมีงบผมจะซื้อชั้นหนังสือใหม่นะครับอีกอันนึง แล้วก็เดี๋ยวมาประกอบกัน เดี๋ยวอาจจะถ่ายคลิปประกอบ ถ่ายคลิปจัดหนังสือเพิ่ม เฮ้ย เราจัดผมจัดยังไง ช่วยความคิดแบบไหนในการจัดเนาะ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับแต่ยังไงก็รอดูกันในอนาคตกันนะครับ ก็สามารถกดติดตามนะครับ เพื่อดูคลิปต่อๆไปได้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ มีและติชม มีความรู้ใหม่ๆมาแจกกัน ผมคิดว่าดีครับ นำมาคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ใครที่มีความรู้ทางด้านหนังสือ เฮ้ย ดูแลยังไง จัดเก็บยังไง ก็มีสาระสำหรับใครที่ชอบอ่านคอมเมนต์เนาะ ผมชอบอ่านคอมเมนต์ของทุกคนมากนะครับ ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลย บางคอมเมนต์ผมอาจจะไม่ได้ตอบเพราะผมอาจจะลืมนะครับ แต่ผมอ่านทุกคอมเมนต์เท่าที่ส่งมานะครับ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ฝากรายการเหมือนกูรูอะ แล้วก็แล้วก็ฝากช่องต๊อกด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ